วัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 เดือน 7 ปี 22ผมชื่อยงยุทธนะครับ ยังไม่เคยบอกชื่อเลย ชื่อยงยุทธครับ นามสกุลมหบุญพาชัยนะครับ ปีนี้เหรอครับ ปีนี้ก็ 59 นะครับ 59 นะครับ เนี่ยนะครับ เกิด 07 นะครับ เกิด 07 07 จบวิศวะจุฬาครับ โยธานะครับ โยธา ขอโม้หน่อยหนึ่งครับ ตอนสอบเข้านะครับ สอบเข้าได้ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งแผนกวิศวะโยธา แต่ตอนสอบออกไม่ต้องถามนะครับ <laughs> เฉียดฉิวครับ เส้นยาแดงผ่าแปด รุ่นผมก็จะเป็นรุ่นพี่ของผู้ว่ากทมนะครับ ปีหนึ่ง ผู้ว่าชัชชาติ ครับ แกมีฝาแฝดที่เป็นหมอด้วยนะครับ ทั้งหมอ คนพี่เป็นหมอ คนน้องวิศวะ เรียนเก่งทั้งคู่ สอบที่ไหนที่หนึ่งหมด อยู่ชั้น สมมุติอยู่ชั้นมสม2อ่านหนังสือมสม4แล้วประมาณนี้ โอ้เรียนเร็วมาก เรียนล่วงหน้าเพื่อนไปไกลหัวเขาไปมากครับ วันนี้อากาศดีครับแจ่มใส ฝนไม่ตก ก็ร้อนหน่อย อากาศร้อนหน่อยนะครับ อาการโดยรวม ตอนนี้ ก็จะมีเจ็บหลัง เริ่มเจ็บหลังหน่อยๆ เจ็บหลังนะครับ เมื่อวานเดินเยอะ เดินนาน ครับ เรื่องกินก็ยัง มีปัญหา อยู่ นะครับ กิน แล้วคลื่นไส้ ต้องหยุดพักเป็นช่วงๆ แล้วหลบรถแป๊บนึง ก็สู้ไปอยู่ไปวันวันหนึ่งครับผม วันนี้ก็ได้ออกมาเดินต้านมะเร็งอีกหนึ่งวัน ครับก็ทำให้ดีที่สุดครับ เดินวันนี้น่าจะได้สัก3ไม่แน่ใจ น่าจะเกินกิโลแล้วครับ เดี๋ยวนี้เดินได้เกินกิโล น่าจะได้สัก2 กิโลแล้วครับวันวันหนึ่ง ก็วันนี้คงมีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ